นี่มึงนั่งก่อนเออมึงนั่งก่อน
เฮ้ยนั่งดินั่งดินั่งดิโอ้โห
เออมึงนั่งก่อนเออ
มึงก็ไปนั่งเลย ไม่เกี่ยวมึงมึงไปนั่งเลยก็ไม่ตบ
อ่าพี่ก็มาได้พี่มาได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยตบแล้วอ่ะไปนั่งฝั่งโน้นไปนั่งกับเมียมึง
เต็มเลยด้วย
ดูแต่ละคนบอกมากเลยใจเลย
คนวอร์มพี่
เหมือนรอมานาน
เฮ้ย
เหมือนรอมานาน
เจ๊แม่มึงเอาให้กูเก่งกูไม่รับด้วยเหี้ยกูถือว่ามึงตบแล้วเว้ย
โอ้ยมันตกโคตรหลายที
มึงจับได้ไหมที่มันตบมึงอะ
โอ้ยแล้วภาพไม่ขึ้นมาเลยโอ้โหสัตว์เลย
แม่งตบแม่งตบแรงเอ้ยอย่าอย่าหนีนั่งนั่งดิ
มึงนั่งเลยมึงนั่งข้างมึงกูให้ตบอยู่แล้ว
เออพี่ก็มานั่งตรงนี้ดิเออ
โอ้โหเขารอกินกันทั้งนั้นแหละ
เร็วดิเอาเร็วเร็ว
เห็นหน้านับ
ก็แล้วเบาๆแล้วเว้ย
เห็นนับ อ่ะเดี๋ยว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 ครั้งไหนที่มึงบอกว่าเบา
เอ้ยอย่า อย่า อย่าทำเก่งอย่าทำเก่ง
ครั้งที่แล้ว
อย่าข่มขู่อย่า
ๆครั้งไหนครั้งไหน
อย่าข่มขู่
หลังหลังจากยี่สิบครั้งมันตบไปเบาๆไปครั้งหนึ่งไอ้สัส
โอ้ย
โอ้โหมันตกไม่ตกก็ปานีเนี่ยดูแม่งดิ
หัวกระเด้งหมดเลย
เอาเร็วไอ้เล็กไอ้เหี้ยกระโดดตบเลย
มึงยิงคอทำไมมึงยิงคอทำไม
เออไม่ไม่ไม่เป็นไรกูตกเฉยๆไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เข้าขาไม่มีอะไรมืออยู่เฉย
กูขอจบแล้วกัน
เออ
ไอ้ตากู